สวัสดีครับ พบกับคุยเฟื่องตำนานจักรวาลโทลคีน อี พี ที่ สิบสาม คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับดาบมีชื่อจาก The Lord of the Rings และ The Hobbit กันครับ ก็เรามาทำความรู้จักอาวุธดาบมีชื่อต่างๆที่โดดเด่นดาบที่ตัวละครใน The Lord of the Rings และ The Hobbit ใช้กันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ Glamdring ดาบ Glamdring คือดาบที่ว่ากันว่าเคยเป็นของตัวก้อนราชาเอลฟ์โนดอร์แห่งกอนโดลิน พวกออกที่ได้เห็นมันต่างก็หวาดกลัวและขนานนามให้มันว่าบีเตอร์ หลังจากการล่มสลายของกอนโดลินในปี ห้าร้อยสิบ แห่งยุคที่หนึ่ง ดาบเล่มนี้อยู่รอดมาราวๆ หกพันห้าร้อย ปีครับ มันถูกพามาไกลทางตะวันออก เอรอนเชื่อว่าดาบ Glamdring พร้อมกับดาบ Orcrist และ Sting นั้นถูกปล้นสะดมมาครั้งแล้วครั้งเล่า หรือถูกพามาที่เทือกเขามิสตี้หลังจากกอนโดลินล่มสลายได้ไม่นาน และหลังจากสงครามแห่งความโกตา และตามมาด้วยการล่มสลายของแผ่นดินเบเลเรียนครับ มันจึงลงเอยด้วยการมาอยู่ในถ้ำโทรในเดอะโทรชอแห่งแผ่นดินเอเรียดอร์จนในปี สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งยุคที่สาม มันถูกพบอีกครั้งโดยแกนดาฟบิลโบและคณะคนแคระของทอรินที่เผชิญหน้าต่อสู้กับโทรทั้งสามตัวที่ชื่อวิลเลียม เบิร์ต และทอมจนในที่สุดแกนดาฟจัดการกับพวกมันโดยใช้แสงตะวันจนพวกมันกลายเป็นหินครับ แกนดาฟได้นำดาบ Glamdring มาครอบครองไว้ และเขาก็ทึ่งในลักษณะของมันรวมทั้งคำจารึกบนดาบที่เป็นอักษรรูนซึ่งแกนดาฟเองก็ไม่เข้าใจนะครับ เขาจึงต้องการความรู้จากเอลรอน เอลรอนได้ถอดความคำจารึกนั้นและเรียกดาบเล่มนี้ด้วยสมญานามบุรุษว่าโกแฮมเมอร์ แกนดาฟจึงใช้ดาบ Glamdring เป็นอาวุธประจำตัว และเหยื่อรายแรกที่เขาสังเวยให้กับมันก็คือราชากอบลิน The Great Goblin นั่นเองครับ หลังจากสงครามแหวนในที่สุดเดือนกันยายนปี สามพันยี่สิบเอ็ด แกนดาฟได้ล่องเรือจากมิดเดิลเอิร์ธไปดินแดนตะวันตก แต่ไม่มีบอกไว้นะครับว่าเขาพาดาบ Glamdring ติดตัวไปกับเขาหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับ Glamdring กับ Orcrist ถูกบรรยายไว้ว่ามีฝักดาบที่สวยงามและด้ามดาบฝังพิษใบดาบจะเป็นสีฟ้าเมื่อมีพวกออกเข้าใกล้ครับ อันต่อมานะครับ Orcrist ดาบ Orcrist คือดาบเอลฟ์เป็นคู่ของดาบ Glamdring ครับ ใบดาบสามารถตามรอยการมีอยู่ของออกและจะขึ้นสีฟ้าเตือนเมื่อออกอยู่ใกล้ๆ พวกกอบลินเรียกมันว่า The Blade Beater มันถูกสร้างขึ้นโดยเอลฟ์เป็นของล้ำค่าและยังเป็นที่เกรงกลัวต่อออกและสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายครับ ว่ากันว่าเป็นของราชาทัวก้อน หรืออาจจะเป็นลอร์ดเอลฟ์ชาวกอนโดลินระดับสูงที่ติดตามพระองค์นะครับ ดาบ Orcrist ก็ได้ผ่านการสังหารมาอย่างโชกโชนเหมือนกันนะครับ กาลเวลาผ่านไปจนถึงยุคที่สาม Orcrist ก็ได้ถูกพบในถ้ำโทรโดยทอรินและคณะทั้งหมดพร้อมกับดาบ Glamdring และสติงครับ จากนั้นทอรินจึงได้เก็บดาบเล่มนี้ไว้กับตัว และเอลรอนก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับดาบต่อเขาด้วย ทอรินสัญญาว่าจะเคารพดาบเล่มนี้และปรารถนาจะได้ใช้มันสังหารพวกออกสักครั้ง ในช่วงที่คณะทอรินถูกจับตัวโดยพวกเอลฟ์ในป่าเมอร์วูด คนแคระทั้งหมดก็เลยโดนปลดอาวุธนะครับ รวมถึงดาบ Orcrist ของทอรินก็ถูกยึดเก็บไว้ด้วย หลังจากที่ทอรินเสียชีวิตในสงครามห้าทัพ กษัตริย์ตรันลูอินก็ได้นำดาบ Orcrist มาคืนเขาโดยวางไว้บนหลุมศพของทอรินในเอเรบอร์ครับ อันต่อมานะครับ สติง สติงคือดาบเอลฟ์ที่คาดว่าถูกสร้างขึ้นในกอนโดลินในยุคที่หนึ่งไม่ได้มีบอกไว้นะครับว่าใครเป็นผู้สร้างและใครเป็นเจ้าของดาบสติงก็เป็นหนึ่งในดาบที่คณะทอรินแกนดาฟและบิลโบพบในถ้ำโทรเหมือนกันครับเดิมทีดาบเล่มนี้นั้นยังไม่มีชื่อนะครับจนกระทั่งคณะทอรินทั้งหมดเข้าลึกไปถึงความมืดในป่าโมกวูดเมื่อบิลโบและคณะคนแคระถูกพวกแมงมุมในป่าล้อมโจมตีรอบด้านหลังจากบิลโบได้สติตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองกำลังถูกห่อหุ้มครึ่งตัวด้วยใยแมงมุมเขาจึงใช้ดาบสติงปลดปล่อยตนเองเป็นอิสระและใช้ดาบฆ่าแมงมุมที่เข้ามาโจมตีเขานะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เขาได้ใช้งานดาบเล่มนี้นะครับเขาจึงตั้งชื่อให้ดาบเล่มนี้ว่าสติงจากนั้นเขาใช้ดาบปลดปล่อยตัดใยแมงมุมที่ห่อหุ้มเหล่าสหายคนแคระทั้งหมดของเขานะครับในระหว่างการต่อสู้อันชุลมุนระหว่างเหล่าคนแคระกับพวกแมงมุมบิลโบได้ใช้ดาบสติงต่อสู้กับพวกมันพร้อมกับใช้อิทธิฤทธิ์แหวนประมุขพรางตัวล่องหนเพื่อเอาชีวิตรอดจากรังพวกมันครับหลังจากที่บิลโบกลับชายในปี สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เขาก็ได้นำดาบสติงกลับมาด้วยและเก็บมันไว้อย่างดีกาลเวลาผ่านไปจนถึงงานเลี้ยงอำลาวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีของเขาบิลโบได้ตัดสินใจเดินทางออกจากฮอบบิทตันไปอาศัยอยู่ที่ริเวนเดลและได้นำดาบสติงติดตัวไปด้วยครับจนต่อมาบิลโบก็ได้มอบดาบสติงเป็นของขวัญให้กับโฟรโดหลานรักของเขาพร้อมกับเสื้อเกราะมิทริลก่อนที่คณะพันธมิตรแห่งแหวนจะออกเดินทางทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับหลังจากการพ่ายแพ้ของซาวรอนและสิ้นสุดยุคที่สามเมื่อบิลโบและโฟรโดล่องเรือออกทะเลไปดินแดนอมตะดาบสติงยังคงอยู่กับแซมไว้นะครับเขาอาจจะนำมันติดตัวไปดินแดนอมตะด้วยเพราะเขาได้รับสิทธิพิเศษเนื่องจากเป็นผู้ถือแหวนคนสุดท้ายหรืออาจจะเก็บมันไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานก็ได้นะครับดาบสติงนั้นมีคุณสมบัติพิเศษในการสืบเสาะการมีอยู่ของออกในบริเวณใกล้ๆเมื่อออกเข้ามาใกล้ๆคมดาบจะขึ้นเป็นสีฟ้าเพื่อเป็นการเตือนซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อโฟรโดและคณะพันธมิตรแห่งแหวนในเวลาต่อมาครับสติงนั้นยังใช้งานได้ดีกว่าดาบธรรมดาซึ่งมีความคมจนสามารถเจาะผิวหนังโทรได้สบายเลยครับอันต่อมานะครับนาซิล นาซิลคือดาบของกษัตริย์เอเลนดิลแห่งดูเนไดดาบเล่มนี้ถูกตีขึ้นในยุคที่หนึ่งโดยเทลคาแห่งโนกรอดช่างฝีมือคนแคระผู้มีชื่อเสียงครับในยุคที่สองดาบนาซิลคือสมบัติมรดกตกทอดของลูกหลานเอลรอสกษัตริย์องค์แรกแห่งอาณาจักรนูเมโนเรื่องราวของมันในช่วงนี้ไม่มีพูดถึงนะครับในที่สุดมันจึงถูกส่งต่อมาถึงมือของเอเลนดิลทายาทผู้พลัดถิ่นแดนไกลครับเอเลนดิลกวัดแกว่งดาบเล่มนี้ในศึกดาโกลัสซึ่งมันได้สะท้อนแสงตะวันและจันทราในศึกปิดล้อมบารัตดูสมรภูมิที่เขาต้องสิ้นชีพโดยน้ำมือของซาวรอนและดาบก็แตกหักออกเป็นสองชิ้นจนแสงในดาบก็ดับไปอิซินดูลูกชายของเอเลนดิลยกดาบขึ้นมาฟันนิ้วของซาวรอนอิซินดูเก็บเศษดาบนาซิลไว้และต่อมาไม่นานเขาก็ถูกสังหารในสมรภูมิทุ่งแกรนเดนเศษดาบนาซิลทั้งหมดจึงถูกเก็บไว้โดยโอทาคนรับใช้ของอิซินดูครับเขาได้พามันไปเก็บรักษาไว้ในริเวนเดลซึ่งเอรอนได้ทำนายไว้ว่ามันจะไม่ถูกหลอมขึ้นใหม่จนกว่าแหวนประมุขจะถูกพบหรือซาวรอนจะกลับมาอีกครั้งนะครับเศษดาบแห่งนาซิลคือหนึ่งในมรดกตกทอดของกษัตริย์อาโน และหลังจากอาณาจักรเหนือล่มสลายหลงเหลือเพียงแค่พวกเรนเจอร์พวกพรานป่าดูในดายเร่ร่อนในทางเหนือนะครับ กาลเวลาผ่านไปจนถึงช่วงสงครามแหวน ในที่สุดเศษดาบแห่งนาซิลก็ได้ถูกตีขึ้นมาอีกครั้ง และมันถูกตั้งชื่อใหม่คืออันดูริน หรืออัคคีตะวันตกครับ และถูกมอบให้กับอารากอนหัวหน้าพรานป่าดูในดายผู้เป็นทายาทแห่งอิซินดูครับ อารากอนพกดาบอันดูรินติดตัวและใช้งานมันในศึกต่างๆตลอดช่วงเวลาสงครามแหวนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ระหว่างในหนังสือกับในภาพยนตร์ก็จะต่างกันนะครับ ในนิยายนั้นเศษดาบนาซิลได้ถูกตีขึ้นและมอบให้กับอารากอนก่อนที่เขาและคณะพันธมิตรแห่งแหวนจะออกเดินทางจากริเวนเดลนะครับ แต่ในภาพยนตร์เปลี่ยนบทเป็นเอลรอนผู้สั่งให้ตีดาบและนำดาบมามอบให้กับอารากอนในภาค The Return of the King ครับและนี่ก็คือสี่ดาบมีชื่อที่โดดเด่นจาก The Lord of the Rings และ The Hobbit นะครับ ก็จริงๆแล้วยังมีดาบและอาวุธอีกหลายชนิดนะครับที่มีชื่อ เช่นดาบเฮรูเกรม ดาบของราชาเทโอเดนแห่งโรฮัน และดาบฟูสวายคือดาบของเอโอเมครับสองเล่มนี้ก็ไม่มีข้อมูลอะไรบันทึกไว้มากนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้อ้างอิงข้อมูลมาจากโทคีนเกตเวย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
หากชอบ ฝากกด subscribe ด้วย อย่าลืมกดด้วย